รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมกิฟต์วัฒนกำธรทิพย์นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านเข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว เป็นรายการที่จะมาช่วยแก้ไขความขัดแย้งทางความคิดในการประกอบธุรกิจในครอบครัวนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเล็ก หรือว่าปัญหาใหญ่นะครับ จะถูกคลี่คลายในรายการของเราผ่าน commentator ทั้ง 3 ท่านที่จะมาให้คำแนะนำรวมถึงคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่ง และสมาชิกครอบครัวที่มาชมรายการของเราตั้งแต่ต้นรายการนะครับ และท้ายสุดคำตัดสินจากท่านประธานสูงสุดผู้ชี้ชะตา และให้คำแนะนำในการประกอบธุรกิจในครอบครัวให้ประสบความสำเร็จครับและเช่นเคยครับ commentator ในรายการของเราทั้ง 3 ท่านนั้น ท่านแรกเป็นประธานเบนซ์ทองหล่อกรุ๊ปและยังเป็นนักบริหารธุรกิจระดับแนวหน้าของเมืองไทย คุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณกิ๊ฟครับ
คุณวสันต์เนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยคุณวสันต์เป็นเซเลบริตี้ชื่อดังเลยนะครับณวันนี้มีบล็อกส่วนตัวของตัวเองนะครับคุณผู้ชมครับ
จริงเหรอ
ผมเข้าไปติดตามในบล็อกของคุณวสันต์นะครับเขาเขียนว่าไม่พูดไม่ทำไม่คิด เป็นคำคมครับ ผมก็ไม่เข้าใจความหมายจริง ๆ ของ3คำนี้มันคืออะไรครับ
ถ้าคิดอะไรไม่ดี
ครับ
ไม่คิดดีกว่า ถ้าพูดอะไรไม่ดีไม่พูดจะดีกว่า
ครับ
ถ้าทำอะไรแล้วไม่ดีก็ไม่ทำมันดีกว่า
โอ้ปรบมือ จัดจ้านทีเดียวเลยนะครับ ความคิดของคุณวสันต์นี่นะครับคุณผู้ชม มาถึงท่านที่2นะครับ ท่านเป็นหัวหน้าสาขาการจัดการการท่องเที่ยว รองคณบดีฝ่ายวิชาการวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ดร.ฐิติกานต์ สัจจะบุตร ดร.พีชครับ สวัสดีครับ วิทยาลัยนานาชาติแน่นอนมีชาวต่างชาติเยอะแยะ
ค่ะ
ถ้ามองจากบุคลิกของผมแล้วหน้าตาของผมแล้ว ดูเป็นนานาชาติได้ไหมครับ
ได้ค่ะ มีเชื้อจีนปะคะ
จีนเลยชัด
100%
ก็ดูแล้วมีทิศทาง
มีทิศทาง
มีบุคลิกของนานาชาติอยู่
ใช่ สามารถมาสมัครเรียนที่วิทยาลัยนานาชาติได้
เรียนได้
ได้ค่ะค่ะ
นะครับใครที่สนใจก็มีอาจารย์สวยๆสอนแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้ภาษาด้วยนะท่านต่อไปนะครับเป็น
ค่ะ
VJ พิธีกรมากความสามารถนะครับ คุณวชิรกรัณ วิชิระสลันพัฒน์ครับ หรือว่า VJ ภาค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คราวที่แล้วที่คุณมาในรายการของเราเนี่ยนะครับ คุณบอกว่าคุณทำธุรกิจผลไม้อบแห้ง
ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เจ๋ง ครับผม ล้อเล่นมาเถอะเว้ย
จริงๆแล้วธุรกิจผลไม้อบแห้งยังมีอยู่
ยังมีอยู่ฮะยังมีอยู่ก็สามารถสั่งซื้อได้
ชื่อแบรนด์อะไรนะ
ลืมอิ่มนะครับ
ลืมอิ่มนะครับ มาถึงท่านต่อไปนะครับ ท่านเป็นประธานสูงสุดผู้ตัดสินชี้ชะตาประจำรายการของเรานะครับ ท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดร.เสาวณีย์ไทยรุ่งโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านประธานครับ ช่วงนี้ก็ใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับเราควรจะอาบน้ำอะไรดีครับระหว่างน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนครับ
อาบน้ำอุ่น
น้ำอุ่นดีกว่า
จ้ะกิ๊บอะหน้าหนาวอาบน้ำหรือเปล่า
ช่วงหลังๆผมก็ไม่ค่อยได้อาบที่บ้านสักเท่าไหร่ครับท่านประธาน
อาบน้ำข้างนอกบ้าน
อาบน้ำนอกบ้านนี่หมายความว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมต้องไปถ่ายละครต้องไปทำงานต่างจังหวัดผมก็เลยต้องอาบน้ำตามโรงแรมที่เราพักเนี่ยแหละครับไม่ได้อาบที่บ้าน
อ๋อ
รอดตัวไปครับทำไมเหรอครับท่านประธาน
จ้ะ ก็ธุรกิจที่มาในวันนี้เป็นธุรกิจที่ใช้ระบบแอร์เนี่ยไปทำเทคโนโลยีที่ทำให้น้ำเนี่ยมันอุ่นและทำความร้อนได้แต่พลังงานด้วย
ประหยัดพลังงานด้วยงั้นเดี๋ยวผมขอไปอนุญาตแนะนำธุรกิจในครอบครัวนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับธุรกิจในครอบครัวที่จะมาเปิดใจในวันนี้นะครับเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมพลังงานสะอาดนะครับที่มีชื่อว่า
จ้ะ
PAC นะครับบริหารงานโดยพี่สาวแล้วก็น้องชายนะครับปัจจุบันนี้เกิดความขัดแย้งขึ้นในธุรกิจนี้แล้วนะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเราไปทำความรู้จักกับธุรกิจนี้กันก่อนเลยครับ
PAC คือแบรนด์ของบริษัท Advanced Exchange Technology นะคะ บริษัทของเราเนี่ยนำแบรนด์ตัวนี้มาจากบริษัทของคุณพ่อค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่รับจำหน่ายแล้วก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศมาก่อนนะคะ ซึ่ง PAC เองเนี่ยเป็นการนำนวัตกรรมทางด้านการนำความร้อนเหลือทิ้งจากเครื่องปรับอากาศมาทำน้ำร้อน ซึ่งเป็นการประหยัดพลังงาน เราทำธุรกิจนี้มาถึง 12 ปีแล้วค่ะ ก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์มาโดยตลอดค่ะ แต่คุณบอลเนี่ยก็ยังคงอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เขาเป็นวิศวกรค่ะ แต่เขาไม่สนใจเรื่องของการทำการตลาดเลย
คุณเก๋เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ เป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น โดยเฉพาะของพนักงาน เพราะว่าคุณเก๋ได้ไตร่ตรองแล้วว่าทุกความเห็นที่พูดออกมาเนี่ยพนักงานนั้นต้องได้คิดได้ไตร่ตรองแล้ว
คุณเก๋จะเป็น Modern Management ที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน หาโอกาสหาช่องทางในธุรกิจมาให้พวกเราได้ทำ
พี่สาวผมนะครับเขาเป็นนักการตลาดนักประชาสัมพันธ์ อีกทั้งเนี่ยเขายังเป็นนักขายที่เก่งมาก ตอนนี้เนี่ยคุณเก๋เขาอยากจะทุ่มเงินไปทำการตลาดนะครับ แต่ผมมองว่าในตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นช่วงที่รีบเกินไป ถ้าเกิดผมเนี่ยได้พัฒนาสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองกับลูกค้าทุกกลุ่มทุกความต้องการได้ ถึงตอนนั้นเองเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องทำการตลาดก็ได้
คุณบอลจะเป็นคนที่ลักษณะของนักวิชาการ นะฮะทำงานในเรื่องของเชิงเทคนิค เป็นคนพูดน้อยนิดนึง แต่ก็มีส่วนดีขององค์กรก็คือช่วยมาเติมเต็มในเรื่องของวิชาการให้กับ คุณเก๋
คุณบอลก็จะมีอะไรที่ขำๆออกมาอยู่เรื่อย เป็นคนน่ารักดีค่ะ
ตอนนี้มันถึงเวลาสักทีที่เราต้องทุ่มเงินเพื่อทำการตลาด สินค้าดีแค่ไหน ถ้าคนไม่รู้จักก็ขายของไม่ได้นะคะ มันถึงเวลาแล้วค่ะที่บริษัทของเราต้องให้ความสำคัญอย่างจริงจังในด้านการทำการตลาดสักทีค่ะ
เราเนี่ยเป็นบริษัทที่ขายผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรม ไม่สามารถหยุดนิ่งได้หรอกในการพัฒนาสินค้า ยังไงก็ตามผมเนี่ยต้องการที่จะทุ่มเงินในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ได้สินค้าเนี่ยที่ดีที่สุดต่อลูกค้าครับ
รายการ The Family Business ขอต้อนรับคุณอัชราและคุณอภิชาติปู่มีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ต้องขอเสียงต้อนรับนะครับ ครอบครัวปู่มีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาให้กำลังใจนะครับ แล้วเดี๋ยวในช่วงท้ายจะมีการโหวตให้กับทางคุณเก๋แล้วก็คุณบอลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้แต่ละท่านนั้นเปิดใจคนละ 2 นาที หลังจากนั้นนี่นะครับผมจะให้ commentator แต่ละท่านนั้นซักถามข้อที่สงสัยนะครับ โดยเริ่มจากคุณเก๋ก่อนนะครับ
ค่ะ
ระหว่างนี้คุณบอลนั่งพักก่อนนะครับ คุณเก๋เชิญทางด้านกลางเวทีเลยครับ
ค่ะ
คุณเก๋ครับ คุณเก๋มีเวลาเปิดใจ 2 นาทีนะครับ พร้อมนะครับ ถ้าคุณเก๋พร้อมแล้ว เชิญเปิดใจครับ
ค่ะสวัสดีนะคะเก๋มองว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องมุ่งนะคะใช้เงินไปในการทำการตลาดก่อนเก๋ได้รับรางวัลเยอะแยะเลยนะคะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศทีนี้คำถามคือเอ๊ะทำไมไม่มีคนรู้จักผลิตภัณฑ์ของเราพอเวลาไปบอกใครว่าเอ้ยเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะมันช่วยลดค่าไฟนะมันช่วยทำให้ประหยัดพลังงานนะช่วยลดโลกร้อนนะทุกคนสนใจว้าวมากเลยคำถามคือ12ปีที่ผ่านมาคุณไปอยู่ที่ไหนมาทำไมผมไม่รู้จักคุณ ทำไมสินค้าของคุณเอ้ยมันดีขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่แพร่หลายนะคะนั่นก็เลยเป็นจุดที่เรากำลังบอกว่าเฮ้ยเรามีสินค้าดีๆได้รับรางวัลเยอะแยะเลยแต่มันไม่ได้ทำเงินมันไม่ได้ทำให้ลูกค้ารู้จักเราแล้วเราจะทำยังไงดีเราจะยังคงพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่แบบนี้หรือว่าเราจะได้เวลาแล้วหรือยังคะที่เราจะสื่อสารสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปให้ลูกค้ารู้จักว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะเรามีธุรกิจอะไรบ้างเรามีผลิตภัณฑ์อะไรเราอยากจะยอดขาย100 ล้านค่ะ300 ล้าน500 ล้านค่ะเราอยากเป็นบริษัทคนไทยที่มีนวัตกรรมและมียอดขายและเติบโตได้นั่นเก๋ถึงมองว่าการตลาดสำคัญและเราจะต้องนำเงินไปมุ่งเน้นทำการตลาดให้ลูกค้ารู้จักให้เกิดยอดขายเพื่อให้ธุรกิจเราเติบโตต่อไปแล้วสุดท้ายค่ะจะเอาเงินไปทำผลิตภัณฑ์หรือไปพัฒนาธุรกิจ ได้เลยไม่งั้นเงินหมดแล้วทำไงต่อคะพัฒนาแต่ผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วไม่ขายเก็บเอาไว้มีแต่คนชื่นชมสุดท้ายไม่ได้ทำเงินก็ธุรกิจก็ไม่ได้เติบโตนี่ก็เลยเป็นมุมว่าเฮ้ยตอนนี้น่าจะได้เวลาแล้วที่เอ้ยช่วยกันเอาเงินมาทำการตลาดก่อนและโอเค R&D ชะลอไปนิดนึงก่อนก็ได้ค่ะ
คุณเก๋ครับเชิญนั่งครับ
ค่ะ
คุณบอลเชิญกลางเวทีเลยครับโอ้โหนี่คุณเก๋พูดยังไม่หมดเลยนะ สัญญาณหมดแล้วคุณเก๋ยังพลั่งพลูอยู่เลยนะครับคุณบอลมีเวลา2 นาทีเช่นเดียวกันนะครับถ้าพร้อมแล้ว
เนี่ย
เชิญครับ
คือผมเนี่ยต้องการทุ่มเงินในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ นะครับคือยกตัวอย่างอย่างตัว PAC Synergy เครื่องทำร้อนฟรีจากแอร์ของเราเนี่ย เราเป็นเครื่องที่สามารถใช้ความร้อนของแอร์ตามบ้านทั่วๆไปเนี่ยมาสร้างน้ำร้อนได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่าไฟใดๆเลยอีกทั้งเนี่ยยังทำให้แอร์เนี่ยประหยัดไฟลงด้วยซ้ำนะครับซึ่งธุรกิจตัวนี้เนี่ยเราเป็นผู้ริเริ่มในประเทศนะครับเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศด้วยซ้ำจริงๆสามารถพูดได้ในอาเซียนในมุมผมเนี่ยทำยังไงที่จะให้ลูกค้าเนี่ย เขาใช้แล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยเปิดก๊อกแล้วโอ้โหน้ำร้อน enjoy น้ำร้อนมากเลยโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าเสียค่าไฟใดๆเลยเปิดแอร์แอร์ก็ยังเย็นอยู่นะครับซ้ำบิลค่าไฟมาโอ้โหนี่มัน ถูกกว่าเดือนที่แล้วอีกที่ก่อนที่ติดตั้งเราไม่ได้มีแค่คู่แข่งทั่วๆไปเราต้องแข่งกับตัวเราเองด้วยนะครับให้ลูกค้าสามารถเข้าใจได้มากขึ้นไม่ใช่ว่าลูกค้าใช้แล้วก็มันก็ประหยัดแหละแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้แนะนำต่อใครถ้าเกิดเขารู้สึกว่าโอ้โหมันดีมากๆเลยเขาก็จะไปแนะนำคนอื่นต่อสามารถภูมิใจที่ใช้งานได้แต่เนื่องจากเราเนี่ยเป็นบริษัทที่มีงบประมาณจำกัดโดยผมเองต้องการเอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปพัฒนาสินค้าก่อนนะครับโดยทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยนำหน้าการตลาดไปนะครับเพื่อให้เราเนี่ยยังคงเป็นเบอร์หนึ่งโดยที่ไม่ใช่เป็นแค่ในนามนะครับเราสามารถที่จะเสิร์ฟความต้องการลูกค้าในความต้องการหลากหลายได้แล้วก็ชัดเจนในความต้องการของลูกค้าที่ตอบสนองนะครับ
เป็นคุณเก๋ครับคุณบอลอยากฟังมือครับ คุณเก๋ครับ เราได้เห็นประเด็นความขัดแย้งกันไปแล้วนะครับคุณเก๋นี่ต้องการที่จะนำเงินที่มีอยู่นั้นมาทุ่มให้กับการตลาดนะครับในขณะที่คุณบอลนั้นต้องการนำเงินก้อนนี้นั้นมาพัฒนาสินค้าที่มีอยู่ก่อนนะครับ commentator ครับคุณวสันต์เชิญครับ
คุณเก๋ไม่คิดว่าที่ขายมาตั้ง10 กว่าปีแล้วผมไม่รู้จักนะ สินค้าเราไม่มีคุณภาพเหรอถึงไม่มีใครพูดต่อ
เจอคำถามแรกคุณวสันต์แบบนี้ก็เล่นทำเอาคุณเก๋ฝ่ายพี่สาวอึ้งไปเหมือนกันครับทำธุรกิจมาตั้งนานไม่มีใครรู้จักเพราะสินค้าไม่มีคุณภาพหรือเปล่าพักสักครู่ช่วงหน้ามาฟังคำตอบกันครับ
คุณเก๋คิดว่าปัจจุบันสินค้าเราเนี่ยดีพอที่เราจะทำการตลาดอย่างมโหฬารหรือยัง
สินค้าเนี่ยถ้าเกิดมันดีจริงๆเนี่ยมันว้าวเนี่ยเขาบอกต่ออยู่แล้ว
เก็บว่ามันว้าวแล้วแต่เขายังว้าวไม่พอหยุดก่อนป่ะ
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ น้ำดื่มช้างปตท.พลังที่ยั่งยืน